สวัสดีครับ ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะว่าเฮ้ยถ้าเรามีที่ดินหนึ่งไร่เราจะสร้างบ้านขายดี หรือว่าเราจะทำหอพักให้เช่าดีทำอพาร์ตเมนต์ทำหอพักให้เช่าดีนะครับ ก็ ถามมาประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยนะส่วนตัวผมก็ไม่เคยทำหอพักไม่เคยทำอะไรนะนะครับ ก็ทำบ้านขายอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวลองคิด rate คร่าวๆให้ฟังดีกว่าแล้วก็ลองตัดสินใจดูว่าเฮ้ยเราจะทำแบบไหนดีอะไรดีนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไม่ ไม่รู้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ <laughs> อ่ะสมมุติเรามีที่ดินหนึ่งไร่นะครับ ถ้าเราสร้างบ้านขายเนี่ย น่าจะได้ประมาณหกหลังนะครับ อ่ะถ้าเราได้ประมาณหกหลังเนี่ย กำไรเนี่ยนะครับกำไรที่ว่าไม่เกี่ยวกับต้นทุนที่ดินนะกำไรแบบ เน้นๆอะไรเงี้ย ก็อยู่ที่ประมาณหลังละประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ อ่ะหลังละประมาณ ห้าแสน นะครับ ถ้าหกหลังเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณสามล้านนะครับหกหลังเนี่ยผมว่าปีหนึ่งอะทำเสร็จนะครับอ่ะปีหนึ่งเนี่ยเราอาจจะได้กำไรประมาณหกล้าน ถ้าบวกค่าที่ดินไปด้วยนะครับอ่ะบวกค่าที่ดินไปอีกประมาณ สามแสน นะครับ ก็ประมาณล้านแปดนะครับอ่ะเราก็อาจจะได้ประมาณเจ็ดล้านกว่าบาทนะครับเจ็ดล้านถึงแปดล้านบาทนะครับ ประมาณนี้นะสมมติเรามีที่ดินนะเราไม่ได้ไปซื้อที่ดินนะเราจะได้ได้เรทกำไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเราซื้อที่ดินนะครับเราก็ได้ส่วนต่างเนี่ยประมาณหลังละห้าแสน ห้าแสน หกหลังก็ประมาณสามล้านนะครับส่วนต่างนะนะครับ อ่ะ อันเนี้ยเราจะกู้ธนาคารหรือว่าให้ลูกค้ามากู้อะไรก็แล้วแต่เรานะครับก็มีหลากหลายวิธีมากนะครับอาจจะไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะมากนะครับประมาณนี้แต่ถ้าเป็นหอพักนะครับถ้าเป็นหอพักเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะผมคิดว่านะนะครับอย่างแรกเลยเนี่ย เราก็ต้องกู้ธนาคารก็ได้ถ้าเราไม่ใช้เงินสดสร้างนะเราก็กู้ธนาคารนะครับ กู้ธนาคารเนี่ยธนาคารก็ผมคิดคร่าวๆนะเขาอาจจะให้ผ่อนประมาณ เจ็ดแปด ปีนะครับเป็นกู้แบบธุรกิจอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เหมือนกับว่าไงอ่ะคนมาเช่าเนี่ยมันก็พอส่ง ธนาคารนะครับนึกภาพออกไหมนะ คนมาเช่าเนี่ยก็อาจจะพอส่งธนาคารอาจจะเหลือเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะ <laughs> แต่คิดว่าเหลือไม่ไม่อาจจะ ถึงแสนหรือเปล่าไม่รู้นะนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะพอส่งธนาคารนั่นแหละนะครับ แล้วมันดีอาจจะดีตรงปลายนะครับเช่นเราผ่อนธนาคารหมด เจ็ดปีนะครับอ่ะสมมติเจ็ดปีนะครับผ่อนธนาคารหมดปุ๊บ คราวนี้หลังจากเจ็ดปีแปดปีไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเงินมันจะเข้ากระเป๋าเราเต็มๆแล้วเช่นเดือนละ หนึ่งแสน อ่ะนะครับหักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือเดือนละ หนึ่งแสน อ่ะอันเนี้ยอาจจะเข้ากระเป๋าเราเต็มๆแล้วโดยที่ไม่ต้องจ่ายธนาคารนะครับก็กินแบบยาวๆเลยนะครับ สิบปียี่สิบปีอะไรก็ว่าไปก็คือกินยาวๆนะครับส่วนถ้าใครอยากได้เงินก้อนเออถ้าใครอยากได้เงินก้อนก็ขายนะครับขายก็มีกำไรตรงนั้นมาเต็มๆอะไรเงี้ยเหมือนกับว่า เราได้ อพาร์ตเมนต์ฟรีอะไรฟรีนะครับเพราะว่าเราผ่อนหมดแล้ว เจ็ดแปด ปีผ่อนหมดแล้วเราขายก็สิบล้านยี่สิบล้านอ่ะก็ว่าไปนะครับ อ่ะอันเนี้ย ก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วแต่คนชอบนะ <laughs> แล้วแต่คนชอบ นะครับถ้าใครข้างบ้านขายก็ปีเดียวได้ตังค์เลยนะครับอาจจะสาม สี่ ห้าล้านนะครับแต่ถ้า เราอยากเป็นหอพักอ่าเราอาจจะอีกประมาณ เจ็ดแปด ปีข้างหน้าถึงจะได้เงินก้อนอ่าถ้าเราไม่เอาเงินก้อนเราก็มีเงิน แบบ เงินแบบว่าไม่ต้องผ่อนธนาคารต่ออะไรเงี้ยนะครับก็ลองดูลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าเราชอบแบบไหนนะส่วนตัวผมก็ สร้างบ้านขายอย่างเดียวก็ไม่เคยลองธุรกิจแบบ ปลูกแล้วเช่าแล้วอะไรนะครับไม่เคยลองเหมือนกันนะครับก็คิดว่าสร้างบ้านขายมันมันได้เงินไวดี <laughs> มันมันหมุนไวดีแบบว่าเอ้ยสร้างปุ๊บขายได้เงินสร้างปุ๊บขายได้เงินอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่แล้วแกชอบแล้วกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับก็เป็นคอร์สสอนหนึ่งวันนะทุกวันอาทิตย์นะครับทุกสัปดาห์นะครับใครสนใจเนี่ยเรียนเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายเรียนรู้เรื่องขั้นตอนการก่อสร้างต่างๆเนี่ยก็จะสอนให้อาทิตย์ละหนึ่งวันนะครับคือเหมือนกับว่าปูพื้นฐานเบื้องต้นให้ก่อนนะครับไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมากนะถ้ารายละเอียดลึกมากเนี่ยมันต้องเรียนกันหลายๆวันเลยนะครับมีคอร์สแยกอีกทีหนึ่งนะถ้าใครอยากมาสัมผัสดูก่อนอยากมาลองเรียนพื้นฐานเบื้องต้นดูก่อนเนี่ยนะก็สามารถทักไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์กลุ่มให้สอนแบบไลฟ์สดนะคุยกันได้นะครับไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะคะลองมาเรียนก่อนก็ได้นะครับลองมาปูพื้นฐานดูก่อนนะครับมีที่ดินไม่มีที่ดินไม่มีทุนอ่ะลองมาคุยกันนะครับลองมาปูพื้นฐานว่าเหมาะไหมเหมาะจะทำไหมอะไรยังไงนะครับโอเคสนใจเรียนทักไลน์ได้เลยครับ